สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Fewfox วันนี้ผมจะมาแนะนำการจัดแผนสำหรับสายฟรี 100%ครับว่าจัดแผนยังไงแล้วก็จัดตำแหน่งนักเตะยังไงครับผมให้ขึ้น D1 นะครับวันนี้ก็ผมก็จะมาแนะนำแผน long ball counter ครับผมจะเป็นคาเปโลครับแนะนำแผนก็จะเป็น 4 2 2 ครับก่อนอื่นก็ผมขอแนะนำวิธีในการหาแผนนี้ครับอย่างแรกให้เรากดมาตรงทีมตรงนี้เลยครับนี่ครับ กดตามผมได้เลยครับนี่ครับกดไปเลือกทีมครับ แล้วก็ไปที่ยุโรปครับ 1 แล้วก็ 9 ครับ นี่ 9 แล้วก็ 8 ครับเลือกลงมาครับนี่ นี่ครับทีมนี่ครับเลือกมาครับ แล้วก็กดไปตรงที่โค้ดครับ กดไปที่ Change Formation ครับ Default ครับนี่ มันก็จะได้แผนนี่ครับ แผน 4 2 2 2 มาแบบนี้เลยครับผมสำหรับคนที่ขี้เกียจจัดนะครับ มันก็จะตรงประมาณนี้เลยครับ นี่ประมาณนี้เลยครับ แผนที่ผมใช้ก็จะเน้นการบุกตรงกลางครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับผมแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็จะเป็นแบ็กเกมบุกนะครับมา เรามาเริ่มต้นจากผู้รักษาประตูครับ ผู้รักษาประตูนี่คือจะเป็นใครก็ได้ผมจะเป็น แต่ส่วนตัวผมใช้เชสนี่ครับผมจะเป็น defensive goalkeeper ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเหนียวเลยครับ เพื่อนๆก็ใช้ตัวไหนก็ได้ครับที่แบบไว้ใจนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ ก็มีให้เลือกหลายตัวนะครับ โอเค ตัวแรกก็จะเป็นประตูครับใช้ตัวไหนก็ได้ครับผมที่เราไว้ใจได้ครับผมมา เริ่มต้นจากแบ็คขวาครับแบ็คขวาก็ถ้าเป็นไปได้ก็ใช้แบ็คเกมรับก็ได้ผมจะเป็น defensive fullback ครับก็ได้ครับ แต่ส่วนตัวผมจะใช้แบ็คเกมบุกครับผมจะเป็น attacking fullback ครับผมจะเป็นฮาคิมี่ครับประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นฟีเจอร์ครับ ส่วนกองหลังตัวแรกก็จะเป็นสไตล์ build up ผมเอเดเมริเตาครับผมสไตล์ build up ครับแนะนำให้เล่นสไตล์ build up คู่กับ The Destroyer ครับนี่ อีกคนนึงก็จะเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้ครับแล้วอีกตัวหนึ่งก็แนะนำเป็นตัวที่มีความสูงครับแนะนำกองหลังที่มีความสูงตัวหนึ่งครับนี่โกนาเต้ครับ และอีกตัวหนึ่งก็มีความเร็วครับผมแนะนำกองหลังที่มีความเร็วทั้งคู่เลยครับเพราะว่า meta นี่คือกองหน้ามันไวจัดครับคนดู โอเคครับผม มากันต่อที่แบ็กซ้ายครับแบ็กซ้ายก็จะใช้เป็นผมใช้เป็นอัลฟองโซเดวิสครับ ผมว่าเป็นตัวที่มีความเร็วผมแนะนำตัวที่มีความเร็วทั้งสองเลยครับผมแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับแต่ส่วนตัวผมจะแนะนำเป็นแบ็กเกมรับข้างหนึ่งแบ็กเกมบุกข้างหนึ่งครับถ้าเราคุมหลังไม่ดีครับ มาต่อกันที่กองกลางครับผมคนแรกผมจะใช้เป็นสไตล์ anchor man ครับผมจะเป็นกองกลางตัวรับผมจะเป็นโรดรี้ครับโรดรี้ร่างไฟร่างนี้ครับผมเป็นตัวที่เก่งนะครับเป็นตัวที่แบบเกมรับดีถือว่าเป็นร่างโรดรี้ร่างแจกที่วิ่งโคตรเร็วของร่างนี้ครับ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสำคัญแล้วผมก็คือ ผมจะใช้เป็นโค้ชเป็นคาเปโลครับ link up กับเอ็มบัปเป้ครับ ปกติเบคแฮมมันก็จะไม่เล่นไม่ได้ผมตำแหน่ง DMF ครับผมไปเพิ่มตำแหน่งให้เขานะครับนี่ครับ นี่เลย ไปเพิ่มตำแหน่งให้เขานะครับ ก็จะทำให้เล่น DMF ได้ครับผมสามารถ link up กับเอ็มบัปเป้เลยครับผมมากันที่กองกลางตัวรุกคนแรกครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นกาก้าผมสไตล์ Creative Playmaker ครับ ตรงนี้ก็แนะนำเป็นตัวที่แบบให้มีความคล่องตัวครับผมจ่ายบอลก็ได้ครับ ตัวนี้ก็คือจบสกอร์ก็ได้เหมือนกันครับ แนะนำผม ส่วนอีกฝั่งก็จะเป็นเฟมินโลเปสครับผมก็จะเป็นสไตล์ hole player ครับ แนะนำใช้ hole player คู่กับ Creative Playmaker จะดีที่สุดนะครับ จะเล่นง่ายนะครับ โอเคนะครับผมมากันที่กองหน้าเป้าก็จะเป็น Goal Poacher คู่เลยครับ มันก็จะประมาณนี้เลยครับผมแนะนำ Goal Poacher คู่ดีกว่า หรือจะเป็น Off Style ก็ได้ผมแต่ว่าถ้าจะให้เล่นง่ายก็เป็น Goal Poacher คู่เลยครับ โอเคเรามาดูตัวสำรองกันดีกว่า มากันที่ตัวสำรองครับผมตัวสำรองก็จะมีเมสันกรีนวูดครับเอามาเป็นตัวสำรองเป็นกองหน้าครับบางทีนะครับ แล้วก็ฟารันโดตอเรสครับกองหน้าอีกคนหนึ่งครับ แล้วก็ผมแนะนำให้มีกองหลังมาเป็น backup ให้นะครับผมกองหลังคนหนึ่งอ่ะเผื่อแบบแบ็กซ้ายแบ็กขวาเราไม่ฟิตนะครับผมแบ็กซ้ายเราอ่ะมันมีโอกาสหัวตกครับแล้วกองหลังก็มีโอกาสหัวตกครับให้ดูฟอร์มด้วยนะครับ ถ้าฟอร์ม B คือเล่นได้ครับ แต่ถ้าฟอร์ม A คือโอเคเล่นได้ครับ แต่ถ้าฟอร์ม C อ่ะมีโอกาสหัวตกนะครับ แนะนำหาตัวสำรองมาแบบมาเฉลี่ยนะครับประตูก็ให้เราหามาก็ได้ครับถ้าเราไม่ใช่ฟอร์ม A นะครับ ถ้าฟอร์ม A ก็คือไม่ต้องเอามาก็ได้ประตูครับโอเค ผมก็จะใช้กองหลังครับ แล้วก็ดีมาโคเอาไว้แก้เกมเป็นสายเปิดโหม่งนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือวอลเวคคอร์ครับ ตัวนี้ก็เป็นสายเปิดโหม่งครับ เป็นกองหน้าที่สูง 197 ครับ แล้วก็ตัวที่เรามีตัวสำรองแนะนำให้มี super sub จะดีนะครับผม ส่วนอีกตัวก็จะเป็นกองหน้าครับผมสตอยคอฟครับ ตัวนี้ก็เป็น super sub ครับ ผมใส่ super sub ให้เขาครับ แล้วก็กองกลางก็ให้มีตัวสำรองเหมือนกันครับผมนี่กองกลางตัวรุกก็จะมีชไนเดอร์ creative playmaker ครับ แล้วก็จะมีลาอูนกอนซาเลส hole player ครับ กองหน้าก็ผมแนะนำให้หาตัวสำรองมาเยอะๆเลยครับ มันจะทำให้เราเปลี่ยนเกมได้บางทีนะครับ โอเคนะครับผมมา แล้วก็กองกลางก็แนะนำให้แบบหาแบบสไตล์เกมรับมาคนหนึ่งก็ได้ครับผม เวลาที่เราโดนนำคู่แข่งแล้วก็เราอยากจะเล่นเกมรับนะครับ เอาลงมาได้ครับ แบ็คขวาก็ให้แนะนำมาเหมือนกัน ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็จะประมาณนี้ตัวสำรองก็จะมีฮาซาก็เล่น เอามาเล่นเป็นกองกลางตัวรุกนะผมฮาซาครับโอเคครับผมการจัดแผนก็จะประมาณนี้ครับ เรามาดูเทคนิคที่ผมปรับครับ เทคนิคที่ผมปรับก็จะไม่ได้มีอะไรเยอะครับ ก็จะปรับแค่ anchoring หน้าคู่ครับนี่ แล้วก็ใส่ counter target ให้ตัวที่แบบเรา link up เลยครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ เทคนิคก็ไม่ได้มีอะไรยากครับ ประมาณนี้เลย แผนแล้วก็สไตล์นักเตะก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับสายฟรีขึ้นD1ได้ครับ โอเคครับผมเรามาดูกันในเกมครับจังหวะนี้ก็ตัดบอลมาได้ครับผมเบคแฮมครับแล้วจ่ายมาคือหลุดหมดเลยครับดูครับกองหน้าคือเล่นง่ายครับผมกองหน้าคู่คือ มันจะทำให้เราแบบมีมิติในการโจมตีครับผมแบบเราจะไม่ยิงเองก็ได้ครับผมส่งให้เพื่อนครับทำให้เราเล่นง่ายมากๆครับได้ดูจากวันนี้ครับเอ็มบัปเป้ครับแล้ว double touch แล้วซัดลงนี้โอ้โห เวอร์จัดแล้วครับ แล้วก็การเล่นเกมรับก็ถือว่าเกมรับค่อนข้างที่จะแน่นครับ เพราะว่ามีกองกลาง 2 ตัวได้ดูจากวันนี้เดียโก้ฟอรันโอ้โหเวอร์จัดครับผมแล้วก็กองหน้าให้มีแบบการจบสกอร์ให้ดีนะครับผมว่านะ แนะนำอีกตัวหนึ่งก็แนะนำเป็นตัวที่วิ่งเร็วครับ อีกตัวหนึ่งก็เน้นการจบสกอร์ไปเลยก็ได้ครับ แล้วเรามาดูจังหวะนี้ครับผมกาก้าครับรถจ่ายทะลุช่องมาให้กับเบคแฮมโหเบคแฮมคือเติมมาได้ไงครับจังหวะนี้ครับเดี๋ยวก็ฟอรันแล้วก็ยิงครับแบบ easy ครับผมฟอรันนี่คือเป็นอีกหนึ่งตัวครับที่เล่นโคตรดีครับผมบอกเลยนะยิงโคตรแรงครับแล้วก็จบสกอร์คมจัดอะผมบอกเลยครับ โอเคครับมาดูกาก้าครับเบคแฮม มาที่การขึ้นเกมมาครับอย่างสวยครับผม หลักๆก็คือจะเป็นการชิ่งบอลครับแล้วดูจังหวะนี้คือแบบโอ้โหฟอรันคือแบบมีความดื้อครับแล้วก็จ่ายมาที่เฟมินโลเปสครับเฟมินโลเปสก็เป็นหนึ่งตัวที่แบบเป็นสไตล์ hole player เล่นง่ายครับ เอ็มบัปเป้ครับ แล้วดูฟอร์มินโลเปสครับเฟมินแล้วดูการจ่ายจังหวะนี้ครับโอ้โหหลุดเลยครับ คือแบบ เอาเรื่องจัดครับผมดูการบิวอัพแบบ เต็มๆครับดูเห็นไหมครับเห็นไหม เราก็จะทำการชิ่งบอลแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ มันก็ทำให้เราชิ่งบอลง่ายครับเพราะว่าเล่นหน้าคู่คือเล่นง่ายมากครับ จังหวะนี้ก็โหสวยจัดครับ มาดูกันต่อครับจังหวะนี้ แล้วฝั่งตรงข้ามจะขึ้นมาครับ ถ้าตัดบอลได้คือโรดี้ก็คือเป็นสไตล์ anchor man ครับเป็นตัวที่แบบเกมรับดีครับถ้าใครแบบสายฟรีก็เล่นตัวนี้เลยใครที่เปิดไม่ได้แฟงรายการก็ตัวนี้แหละผมว่าแนะนำครับและดูจังหวะนี้กาก้าครับแล้วกาก้าครับผมบุกด้านข้างก็ได้เหมือนกันครับแบ็กจะเป็นแบ็กบุกครับเนี่ยเห็นไหมเปิดขึ้นมาแล้วเอ็มบัปเป้โขกเข้าไปโอ้โห